ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะนำ ที เอส เก้าสิบ กองใหญ่ ปีศูนย์ห้าเกียร์แปดคูณสองคันเกียร์อยู่ข้าง เอามาทำคลิปให้ ท่าน ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้เป็นรถที่ทางร้านเราเช็คสภาพใหม่ทั้งคัน นะครับ เครื่องยนต์ฟิตใหม่เปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่ตีปลอกใหม่นะครับฝาสูบก็ทำใหม่แล้วนะฮะฝาสูบนี้เปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี เอ เสียใหม่เลย ทำบ่าวาล์ว ไอ ดี เอ เสียใหม่เลยนะครับแต่ยังคงเป็นข้อเหวี่ยง standard เหมือนเดิมนะครับ นะฮะเพราะข้อเหวี่ยงเรา ดูแล้วไม่มีร่องมีรอยนะฮะ นะครับระบบชับก้านนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่ นะครับเครื่องยนต์นี่ฟิตใหม่ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกเช็คใหม่หมดนะครับ คันหน้านี่บิ้วใหม่หมดเลยนะครับ ซิลใหม่ทุกจุด ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับคือเราเช็คเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะ พาชมรอบๆคันครับพร้อมกับจะสาธิต วิธีการใช้เกียร์นะครับเกียร์แปดคูณสองคันเกียร์อยู่ข้างก็เหมือนเกียร์กลางก็ทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าคันเกียร์จะอยู่ตรงข้างๆแค่นั้นเอง นะถ้าท่านใดไม่ชอบ ก็สามารถซื้อฝาเกียร์กลางหกคูณหกมาใส่ได้เลย นะครับ เกียร์ แปดคูณสองนะครับก็คือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่และเกียร์ถอยอยู่ในอันเดียวกัน นะครับ แล้วไอ้ไอ้ส่วนตัวเล็ก อีกคันหนึ่งก็จะเป็น low high นะครับผมแค่นั้นเองส่วนส่วนเกียร์แปดคูณสี่นะฮะคันเกียร์อยู่ข้างก็ ลักษณะการเข้าเกียร์ก็คือจะเข้าเกียร์หลักนะครับหนึ่งสองสามสี่นะฮะแล้วก็มาเดินหน้าถอยหลังอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของเกียร์แปดคูณสี่แต่ถ้าแปดคูณสองก็ จะเป็นแบบที่ผมว่าทีแรกนะฮะหนึ่งสองสามสี่ถอยอยู่อันเดียวกันเลย นะครับผม นี่ฮะอุปกรณ์ติดรถคันนี้จะจะจะได้เป็นด้านหน้าไคเฮงหลี นะครับแล้วก็จานเจ็ด ที เอ็ม ที ครับเอกสารทะเบียนพร้อมนะครับ รถบิวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพร้อมรับประกันคุณภาพนะฮะ สามสิบวันนะครับผมเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกถ้ามีปัญหาทางร้านเราดูแลให้ฟรีครับ แขนลากแขนแบนนี่สวยๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ เดิมๆครับ รถคันนี้นี่จำไม่ผิดได้เราแล่นไปจากทางภาคใต้นะครับสวยเลย ใช้งานน้อยรถบริษัทนี่ครับ แต่ตามมาเพื่อความแข็งแรงนะฮะ ครับแขนปรับปรับซ้ายขวานี่ปรับได้หมดทั้งสองข้างนะครับ นี่นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาข้างซ้ายนี่เดิมครับข้างขวาเปลี่ยนใหม่ นะครับซ้ายเดิมขวาเปลี่ยนใหม่ ระบบสายไฟเดินใหม่หมดนะครับ ผ่านใบยังอยู่เยอะนะครับผ่านเจ็ดใบอยู่เยอะ ไถไร่ไถนานี่เหมาะเลยนะครับคันนี้ รถบิวแล้วเช็คแล้วนะครับผม พร้อมรับประกันคุณภาพเพราะแบตเตอรี่นี่เดี๋ยวจะจะให้ใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้เราใส่ทดลองไปก่อนนะครับ เครื่องยนต์ติดฟรีเครื่องอยู่นิ่มๆนะครับ ใช้ฟองอากาศใหม่ ครับใส่ของใหม่เลยนะครับผม ของเหลวทุกชนิดใหม่หมด นะครับ ส่วนคันนี้ระบบท่อออกสองเพลาจะเป็นปิดเปิดน้ำมันนะครับผม ถ้า แบบนี้จะเป็นเปิด จะเป็นเพลาเดียวถ้าฝังแบบนี้ จะปิดจะเป็นสองเพลานะครับ กองใหญ่นะครับ รถกองใหญ่ ยางใหม่นะครับผมขาหน้าเช็คใหม่ อ่าเดี๋ยวแนะนำเลยนะครับผมสำหรับเลขเครื่องตัว ที เอส เก้าสิบ จะอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยเลขคัสซีนะฮะอยู่นี่นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม เลขคัสซี ที เอส เก้าสิบ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณที่นิ้วชี้นะเนื่องจากว่ามีหลายท่านโทรมาสอบถามนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เอ่อใช้คลิปนี้ ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเลยนะครับผม ระบบโช้คใช้ได้ปกตินะครับ ก่อนล็อกใช้งานได้เลย เดี๋ยวพาชมด้านบนหน่อยนี่ก็ได้ขึ้นหนึ่งขั้น ก็จะ นะครับ อันนี้เป็น คันเร่งมือนะครับผมอันนี้คันเร่งมือ นะ เร่งมืออันนี้ยกหาง นะครับยกหางอันนี้ยกด้านหน้า นะครับอันนี้เกียร์ครับ หนึ่งสองสามสี่อันนี้ slow low high ครับอันนี้ไฟชาร์จ อันนี้ความร้อนนะครับ อันนี้รอบเครื่อง อันนี้เป็นเกียร์ครับเผื่อท่านไม่รู้ นะครับเผื่อมือใหม่ที่เป็นเข้าเกียร์ตรงนี้ครับ นี่สำหรับรุ่นนี้นะครับพวงมาลัยจะปรับระดับได้นะครับผมเปลี่ยนงานตรงนี้ขึ้น กดลงมาก็จะสูงต่ำได้นะครับเนี่ย ปรับขึ้นปรับลงได้อ่ะเดี๋ยวเราชมคลิปการทำงานกันดูครับผม อ่านี่นะครับผม ก็กำลังดีนะครับ รถฟิตใหม่นะฮะปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่ กำลังใช้ได้เลย ระบบไฮดรอลิกดีปกติเลยทุกอย่างนะครับผม คันนี้เราตั้งราคาไว้ แปดแสนห้าหมื่น บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ แปดแสนห้าหมื่น รถบิวร้อยนะครับผม อุปกรณ์ตามภาพนี้เลยนะฮะ เอสเก้าศูนย์กองใหญ่เกียร์แปดคูณสองนะฮะ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ